นี่กินอะไรคะ
กินเล็ก
กินแล้วอร่อยไหมอ่ะ จับไหมจับจับนิ่มๆ ดีแลนทำเร็ว
Wow. Really?
อ่ะเราจะทำงี้อย่างนี้
Really?
อย่างนี้
How do you do it?
นี่ไง
Yes.
นี่ไง
Row, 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 row.
อ่ะ two hands, two hands. โอ้โหจะมาตรงนี้มาตรงนี้
I want some Play-Doh.
ไปเร็ว โอเค watch out. โอเคเดี๋ยวได้ปิดประตูด้วย ค่อยๆนะค่อยๆโอเค ได้เลยค่ะ
Whoa. Good. I like them.
That's yours. That's the round one that you made. เอมมี่กินอะไรคะ
กินเล็ก
กินแรดอ๋อ อร่อยไหม แล้วขนมปังแบบนี้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ จับไหมจับจับนิ่มๆ
That's my one. I
นิ่ม
took the bite.
ๆแต่นี่ โอ้โหอ้าย
That's my one.
อ้าย
That.